สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Mania Experience วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในระบบอาวุธหนักที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดของโลกกับ สองพันยี่สิบห้า PHL-16 ที่กองทัพ Kantanc นำมาใช้ในปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องเคลื่อนที่ Multiple Launch Rocket System เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ล่าสุด ที่ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายระยะไกล แต่ยังมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ถูกเสริมเข้ามาอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ สำหรับเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้สิ่งที่ใหม่ที่สุดคือระบบนำวิถี จี พี เอส ความแม่นยำสูง และความสามารถในการยิงจรวดขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร รวมถึงจรวดนำวิถีแบบพิเศษที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ นอกจากนี้ยังได้รับการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ซึ่งสามารถควบคุมได้จากในห้องบัญชาการ หรือแม้กระทั่งผ่านดาวเทียมทำให้การตอบสนองต่อศัตรูรวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า ในเรื่องของราคานั้นแม้จะไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่การประเมินจากผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแต่ละหน่วยของ PHL-16 มีราคาสูงพอสมควรเนื่องจากใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทั้งในส่วนของแชสซี เครื่องยนต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการควบคุมระยะไกล ระบบขับเคลื่อนของ PHL-16 ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ แปด สูบพละกำลังสูงพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่สามารถรับมือกับภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งภูเขาทะเลทรายหรือพื้นที่ลุยน้ำลึกโดยระบบกันสะเทือนและล้อขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักกว่า สี่สิบห้า ตันได้อย่างมั่นคง เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง อาจไม่ใช่จุดเด่นที่สุดแต่สำหรับรถทางทหารอย่างนี้แล้ว ความทนทานและการใช้งานต่อเนื่องคือหัวใจสำคัญ โดยถังน้ำมันขนาดใหญ่สามารถเดินทางได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตรในการออกปฏิบัติการจริง ภายในรถไม่ได้เน้นความหรูหราแต่มีระบบควบคุมกลางแบบจอสัมผัสสำหรับผู้ควบคุม พร้อมกล้องตรวจการรอบทิศทางและระบบสื่อสารที่สามารถเข้ารหัสข้อมูลได้ จึงตอบโจทย์ในสถานการณ์สงครามยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ด้านความปลอดภัย PHL-16 ได้ติดตั้งเกราะกันกระสุนระดับสูง มีระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าระบบป้องกันการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ และเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายรอบคัน รวมถึงระบบขับขี่ช่วยเหลือในพื้นที่ทัศนวิสัยต่ำ ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยแม้ในสถานการณ์อันตราย สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า PHL-16 จากกองทัพ Kantanc เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่สะท้อนความล้ำสมัยของเทคโนโลยีทางทหาร มันไม่เพียงแต่ทรงพลังและแม่นยำ แต่ยังสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับสถานการณ์ได้อย่างยืดหยุ่น หากคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของยานพาหนะทางทหาร ห้ามพลาดที่จะติดตามคลิปนี้ให้จบ และอย่าลืมกดติดตาม Motor Mania Experience เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตในโลกของเครื่องจักรสงครามสมัยใหม่ครับ